ครับ มื้อนี้ก็อยู่คือเก่าครับผม กับบ่าวยูนนะครับ หากินหาอยากคือเก่าครับ กลับมาหางหนูคือเก่าครับมื้อนี้ พอดีมันบ่มีภารกิจหยังเลยช่วงนี้ มันก็มีแต่หางหนูนะครับ แล้วก็มากับทีมงานใหม่ครับมื้อนี้ มากับบ่าวเสกนครพนมนะครับ แล้วก็กับบ่าวตั้มนะครับ เพิ่นว่าส่วนมากอะโอเค เฮาก็กำลังหากิจกรรมทำอยู่นะครับ นอนอยู่ห้อง เพิ่งเลิกจากอบรมครับ ไปครับ ไปติดตามกันครับ ว่าสิได้บ่ ได้หลายปานใดมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ
แล้วไปไว้ใจมันเด้อ ไม่
อ้าว โอ้ ผูกเป๋ไว้เลยบ่เลยนี่ ผูกเป๋ไว้เลยบ่ บ่ลงมาใส่ก่อนบ่ ซื้อมาเท่าไหร่เป๋นี่
ซื้อมาแต่บ้าน
จักบาทวะ
ฮะ
จักบาท
นั่นเลยดิ
เฮาอยากได้อยู่ เฮาลงกลับบ้านก่อน ให้ซื้อมาอยู่ เฮาสิซื้อ หาซื้อยาก เอาเครื่องไม่ได้ แต่ว่าบ่ทันไปง่ายวะ
ไม่นะ
เดี๋ยวเฮาสิร่วมทริปไปถ่าก่อน
มีดมองโกนี่ นี่เขา taiwan.
นี่พี่น้องกับ taiwan เป็นกับเหล็ก ครับ
ไกลหลาย
รับรองเลย
มีคู่
บนหลอดนะครับ
เก่า
ถ้าโดนเข้าไปนี่ บกขากะ นี่ขาดนะครับ ยี่ห้อหยังวะ
ไป ดังไฟอยู่บ่ ดังไฟอะไรงูตัว เออมาไกล มาไป2 โมง เราก็มาพักผ่อนกัน
สอง เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สิเริ่ม ตอนนี้เสี่ยเสกกำลัง หา ทำเลนะครับ ในการห่างนะครับ มาแต่ก่อนเนี่ยได้หลายไปไหนเสีย
สองตัว
ได้สองตัว
บ่วงพอดีเลย มันกลับมันเป็นบ่วง
ระวังนะครับ อ๋อ เป็นทุ่งนา โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งวิว ทิวทัศน์ สวยงามเลย
ต้นยางมันเป็น คนเริ่มใช้สมองลง ของเขาลงทางลงเขา
เอาจังไหน
มันจะลงมัน
ภาพที่บนไปชัดนะ
มีเมโต ไฟ ข้ามบ่ ข้าม
พวกโตมาปลูกไว้หรือเปล่านี่เฮ้ย คุ้นๆนะเนี่ย
มองลงเขาก็เห็นไม่ใช่หรอก
เอาขามาขามา
นั่นเลย
ชีวิตคนก็คือสายน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย พัดไปพัดมา บ่มีจุด สิ้นสุด น้ำคือชีวิตชีวิตคือน้ำ ลัดเลาะไปตามกำแพงนะครับ เพื่อที่ไปขึ้นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ของ ป่าเขา ลำบากคือกันเนาะพี่น้อง แต่ห้องกับมันก็เป็นความสุขอยู่นะครับ บนความทุกข์ก็ยังมีความสุขเล็กๆให้ห้องค้นหานะครับ ในชีวิตของคนคือกัน ครับตอนนี้ผมมาอยู่ ฮอดแล้วนะครับฮอด ทุ่งหน้าแหละครับทุ่งหน้าของ taiwan นะครับ นี่ครับเดี๋ยวแพร่ในเบิงนะครับ ทุ่งหน้าก็สิประมาณบ่หลายไรหรอกครับเขาก็เฮ็ดพ่อไว้ กินนะครับผสมกับ โรงงานก็อยู่ปะปนกันครับช่วงนี้เขากำลัง สิออกห่วงนะครับผม เดี๋ยว เรามารับชมเบิ่งเด้อครับเด้อตอนนี้เสี่ยเสกกำลัง หา ทำเลนะครับในการห่างนะครับ มาแต่ก่อนได้หลายปานใดเสี่ย
สองตัว
ได้สองตัว
บ่วงพอดีเลย มันกลับมันเป็นบ่วง
ระวังนะครับ อ๋อเป็นทุ่งนา โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งวิว ทิวทัศน์ สวยงามเลย
คนงานบริสุทธิ์ คนจะเริ่มใช้สมองวิ่ง ของเขาลงทางลงเขา
ได้หนูนี่ไปขัวนะครับพี่น้องเอ้ย มาแข่งแต่ว่าตัวนี้แก่เว้ยแก่เอาอยู่บ่
เอาโอ้ย
นี่ครับโอ้ได้หลายเลย ขัวใส่หนูสุดยอด เอาทางหกครับพี่น้อง หกแห้ง เดี๋ยวเสกเอามีดมานำ ขอจะทีจะทางไปเนี่ย
พอแล้ว
ทำไมเด้อ
เน่า
เน่าอีก
ติดให้บุญ
ขามาขามา ชีวิตคนก็คือสายน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย พัดไปพัดมา บ่มีจุด สิ้นสุด น้ำคือชีวิตชีวิตคือน้ำ ลัดเลาะไปตามกำแพงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ของ ปลาเขา ลำบากคือกันเนาะพี่น้อง แต่เฮากับมันก็เป็นความสุขอยู่นะครับ บนความทุกข์ก็ยังมีความสุขเล็กๆให้เฮาค้นหานะครับ ในชีวิตของคนคือกัน ครับตอนนี้เฮาก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด14หลังเองนะครับบ่ได้หลายเลยครับ เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่นะครับ โอ้ปลาแบบหกนะครับ ก็มารอลุ้นกันตอนแรกนะครับเฮาก็ต้อง ถึงแคมป์แล้วเฮาก็สิได้ ดังไฟนะครับแล้วก็กินข้าวกันนะครับ ต้องทาเวลาทุ่มหนึ่งพุ่นละครับจึงค่อยจะได้ ลงมือไปยามนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งครับว่าสิได้บ่ได้นะครับเนาะ